ตอนที่ สาม วิถีแห่งความสมถะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านยึดถือความสมถะเป็นหลักสำคัญของชีวิต ท่านฉันเพียงวันละมื้อ ไม่สะสมสิ่งของ ไม่ปรนเปรอตัวเอง แม้จะมีผู้ศรัทธามากมายนำสิ่งของมาถวาย ท่านก็ใช้เพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น หลายครั้งเมื่อมีคนเอาของหรูหรามาถวาย ท่านก็ยิ้มด้วยความเมตตา บางครั้งท่านปฏิเสธอย่างสุภาพ หรือไม่ก็แบ่งให้ชาวบ้านที่ยากไร้ เพราะท่านเห็นว่า การสละ การให้ มีคุณค่ายิ่งกว่าการเก็บไว้เพื่อเสพเพียงผู้เดียว ชีวิตของท่านเป็นแบบอย่างแห่งความพอเพียง ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ยึดติด กุฏิเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเป็นที่พัก เสื่อผืนหมอนใบก็เป็นสุขได้ สิ่งเหล่านี้คือคำสอนที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำ เพียงแค่เห็นการปฏิบัติของท่าน ศิษย์ทั้งหลายก็เกิดความเลื่อมใส และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และความฟุ้งเฟ้อ หลวงปู่ศิลาท่านชี้ให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่การรู้จักพอ และใช้สิ่งที่มีอย่างคุ้มค่า การอยู่แบบสมถะเช่นนี้ ไม่เพียงทำให้จิตใจสงบเบาสบาย แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้อื่น ให้เรียนรู้การวางสิ่งที่เกินจำเป็น และหันกลับมาหาความเรียบง่ายในชีวิต นี่คือธรรมอันยิ่งใหญ่ที่หลวงปู่ศิลาได้มอบให้กับโลก โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใด ๆ มากมาย แต่ใช้ชีวิตเป็นธรรมะให้เราเห็น บทสวดแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหรันตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปราศจากเวรภัย ปราศจากทุกโศก มีความสุขกาย สุขใจ ทั่วหน้ากันทุกคน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอฟังตอนต่อไปนะครับ